บ้านอู่ตะเภาหมู่ที่ 6 ตำบลหนองชุมพลเหนือ มีพื้นที่ทั้งหมด 10,103 ไร่ จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 218 ครัวเรือน จำนวนประชากร 493 คน เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบตามรอยเท้าพ่อ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 มีการดำเนินงานในรูปแบบใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง และขับเคลื่อนด้วยมาตรการเชิงรุกโดยใช้พลังชุมชนในการพัฒนา ซึ่งมีผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดังนี้ 1. การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต การสร้างความมั่นคงทางอาหาร หมู่บ้านได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเป้าหมายตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อปี 2562 โดยเริ่มต้นจากครัวเรือนต้นแบบ 30 ครัวเรือน มีการให้ความรู้ด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหาร และลดค่าใช้จ่ายประจำวัน รวมถึงมีการน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อีกทั้งมีการจัดกิจกรรม Kick Off ปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอเขาย้อย กำนันผู้ใหญ่บ้าน สตรีและผู้นำอช.ณ ไร่ผักกาด เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหันมาปลูกผักสวนครัวเพื่อทานในครัวเรือนมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นทำให้ครัวเรือนในหมู่บ้านมีการปลูกผักอย่างน้อย 10 ชนิดจำนวน 197 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 94 นอกจากนี้ยังมีการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและกศน.อำเภอเขาย้อย เพื่อฝึกอาชีพให้กับคนในชุมชน และได้มีการเชื่อมโยงการจัดตลาดชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนนำสินค้าที่มีในครัวเรือนออกมาวางขาย อีกทั้งยังมีการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้คนในหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง โดยได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความรู้ด้านการประกอบอาชีพ เน้นการส่งเสริมด้านองค์ความรู้และด้านการตลาด เช่น กศน.อำเภอเขาย้อยจัดฝึกอบรมการทำอาหารและขนมไทย และคณะกรรมการพัฒนาสตรีจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการทำพรมเช็ดเท้า การทำหมอนรองคอ และการทำเปลยวนเป็นต้น ผู้นำชุมชนได้เข้ารับการอบรมตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำให้สามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชน นำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ และขยายผลให้กับครัวเรือนในแต่ละหมู่บ้านอีกด้วย ประชาชนในหมู่บ้านนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีการรวมกลุ่มอาชีพ มีการสร้างงานสร้างรายได้ เชื่อมโยงเครือข่ายทั้งในระดับชุมชนและระดับอำเภอ คนในชุมชนทุกหลังคาเรือนมีการปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนและขายให้กับพ่อค้าคนกลาง นอกจากนี้หมู่บ้านยังมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน โดยใช้เป็นสถานที่ที่แสดงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้คนในหมู่บ้านสามารถนำมาเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริง และมีการส่งเสริมให้ประชาชนมีแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ โดยมีกองทุนทางการเงินในหมู่บ้านจำนวน 4 กองทุน ได้แก่กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หมู่บ้านได้มีการส่งเสริมให้คนในชุมชนเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านมีอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน อีกทั้งยังสามารถลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ได้อีกด้วย โดยมีการทำหน่อไม้ดองทำไว้ทานเองในครัวเรือน และขายสร้างรายได้ อีกทั้งยังมีการถนอมอาหารด้วยการทำปลาร้าสับไว้ทานเองในครัวเรือน และจำหน่ายในตลาดชุมชน 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บ้านอู่ตะเภาส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยการลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ มีการคัดแยกขยะและนำกลับมาใช้ซ้ำ นอกจากนี้ยังมีการทำหลุมหมักลดโลกร้อน คิดเป็นร้อยละ 92.5 อีกทั้งยังร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่ ปลูกต้นไม้เพื่อป้องกันฝุ่นละอองจากโรงงานอุตสาหกรรม ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีการจัดบริเวณบ้านและภายในบ้านให้มีความสะอาดเรียบร้อยไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค มีการปรับปรุงภูมิทัศน์สองข้างทาง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วม และได้มีการเชิญชวนให้คนในชุมชนทำรั้วผักกินได้ เป็นแหล่งอาหารข้างรั้ว และช่วยลดรายจ่ายให้กับครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 92 ของครัวเรือนในหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนได้มีการสร้างจิตสำนึกปลูกฝังให้คนในชุมชนใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่าและเกื้อกูล เช่น การนำเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมัก มีการวางแผนการใช้ทรัพยากรในที่ประชุมประจำเดือนให้เกิดความคุ้มค่า คิดเป็นร้อยละ 92.8 ของครัวเรือนทั้งหมด และมีการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเอามื้อสามัคคีแปลงโคกหนองนา 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ปฏิบัติศาสนกิจพิธีและความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปันและเอื้อเฟื้อ โดยบ้านอู่ตะเภาเป็นชาวไทยทรงดำ ซึ่งจะมีการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมอย่างมั่นคง เช่น พิธีเสนเรือน พิธีงานศพทำแห้ว และมีการทำบุญตักบาตรตามปกติในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ โดยชาวบ้านจะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี คิดเป็นร้อยละร้อย ส่วนในด้านการแบ่งปันมีการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิด ผู้ยากไร้ ด้วยการมอบข้าวสารอาหารแห้ง แจกหน้ากากอนามัยให้กับคนในชุมชน ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านผ่านกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา อสม.ประจำหมู่บ้าน ทำหน้าที่ดูแลด้านสาธารณสุขพื้นฐานของคนในหมู่บ้านอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งยังช่วยให้คำแนะนำเบื้องต้นให้แก่คนในชุมชน ซึ่งหมู่บ้านได้มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยเล็งเห็นความสำคัญด้านสุขภาพเป็นอย่างมาก จึงได้กำหนดโครงการรณรงค์ให้ความรู้ต่างๆ เช่น การให้ความรู้เรื่องโควิด-19 การเข้าร่วมอบรมการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ รวมไปถึงมีการส่งเสริมให้คนในชุมชนออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันอีกด้วย 2. มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีกลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชนโดยมีกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งได้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีความพึงพอใจ และเป็นที่ยอมรับของประชาชนดังนี้ 1. การป้องกันความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หมู่บ้านไม่มีปัญหาความขัดแย้งรุนแรง มีการคัดกรองอย่างเข้มงวด มีชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน หรือชุดชลบ ออกตรวจพื้นที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งชุดชลบ เข้ารับการฝึกอบรมร่วมกับตำบลในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอีกด้วย 2. การสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีในหมู่บ้าน จะเห็นได้จากในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน มีผู้นำชุมชนจัดหาถุงยังชีพ และทำอาหารไปส่งตามบ้านเรือน ซึ่งแสดงออกได้เห็นถึงการมีความสามัคคี การช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในหมู่บ้าน 3. บ้านอู่ตะเภามีการส่งเสริมและรักษาวัฒนธรรมและประเพณีไทยทรงดำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ อีกทั้งยังมีการทำบุญในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาอีกด้วย 4. การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้นำชุมชน มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์หมู่บ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้รับรู้ข่าวสาร และได้รับประโยชน์จากทางราชการมากที่สุด มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในหมู่บ้านสมัครเป็นสมาชิกกอช เพื่อออมเงินไว้ใช้ในยามเกษียณ มีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้เกษตรกรในหมู่บ้านไปขึ้นทะเบียนเพื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆ มีการบริการประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 มีการใช้ข้อมูลจากจปฐ.และกชช.2 ค เพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชนดังนี้ คนอายุ 35 ปีขึ้นไป ได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี ครัวเรือนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยและบ้านมีสภาพคงทนถาวร ผู้นำชุมชนได้ประสานอบต.เพื่อนำน้ำไปแจกจ่ายทำให้ครัวเรือนมีน้ำใช้เพียงพอตลอดปี นอกจากนี้หมู่บ้านยังมีการรณรงค์ให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุข กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา และจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้เด็กเยาวชนได้รู้ถึงโทษภัยของยาเสพติด ใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านได้ครอบคลุมทุกมิติ โดยได้มีการวิเคราะห์ศักยภาพของหมู่บ้าน มีการกำหนดทิศทางการพัฒนา และเสนอโครงการต่อให้หน่วยงานภาคีการพัฒนาต่างๆ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีกิจกรรมที่ได้ดำเนินการแก้ไขและพัฒนาตามความต้องการของประชาชนดังนี้ การพัฒนาศักยภาพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การส่งเสริมอาชีพให้กับครัวเรือน การปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การจัดทำห้องน้ำให้ครัวเรือนผู้ด้อยโอกาส การปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้าน หมู่บ้านมีการใช้เทคโนโลยีด้วยการจัดตั้งไลน์หมู่บ้าน เพื่อให้ทุกครัวเรือนเข้าถึงข้อมูลทางราชการ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น และร้องเรียนเรื่องราวต่างๆ ในการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านจะมีการเปิดโอกาสให้สมาชิกในชุมชน มีส่วนร่วมในการวางแผนการตัดสินใจ และร่วมแสดงความคิดเห็นในกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน เช่น การตัดสินใจในการใช้เงินไตรภาคีของโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาหรือจัดกิจกรรมในหมู่บ้าน ครัวเรือนออกมาร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค และแนวทางในการพัฒนา เพื่อจัดทำแผนชุมชน สมาชิกทุกครัวเรือนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และเห็นชอบการจัดสรรผลกำไรของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและกองทุนหมู่บ้าน 3. การมีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านอู่ตะเภามีกลุ่มอาชีพเลี้ยงวัว กลุ่มอาชีพด้านการเกษตร กลุ่มทำขนมกะหรี่ปั๊บ ซึ่งมีการส่งเสริมให้มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกนำไปประกอบอาชีพในครัวเรือนได้ มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้คนในหมู่บ้านกู้ยืมนำไปประกอบอาชีพ ประกอบด้วย กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านอู่ตะเภา มีการบริหารจัดการที่ดี มีคุณธรรม จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดีเด่นระดับจังหวัด ประเภทกลุ่มองค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านเมื่อปี 2562 และกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งมีการบริหารจัดการในรูปคณะกรรมการ โดยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และเสนอแนะการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ ด้วยการนำเงินกำไรจากการบริหารจัดการกองทุนชุมชน ไปจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก ประกอบด้วย การมอบเงินช่วยเหลือสมาชิก กิจกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด-19 กิจกรรมเยี่ยมเยียนครัวเรือนยากจนผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และการมอบทุนการศึกษา
ผู้นำชุมชนได้มีการส่งเสริมให้คนในชุมชนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครัวเรือน โดยจากการประเมินเพื่อตรวจสอบสภาพหมู่บ้านตามเกณฑ์ประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง 4 ด้าน 23 ตัวชี้วัดนั้น พบว่าหมู่บ้านอู่ตะเภาเป็นหมู่บ้านระดับอยู่ดีมีสุข
หมู่บ้านอู่ตะเภาหมู่ที่ 6 ตำบลหนองชุมพลเหนือ อำเภอเขาย้อย เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข